ครับสวัสดีครับผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับเป็น เมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับ ก็ปลาทับทิมนะฮะตัวไม่ใหญ่มากนะครับก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเอาเกลือเอาในล้างขัดเมือกขัดอะไรออกนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ เสร็จแล้วผมจะนำปลาทับทิมมาบั้งนะฮะ เพื่อเวลานึ่งนะจะได้สุกง่ายๆนะครับแล้วก็ เวลาเราราดน้ำยำนะฮะน้ำ ยำมันจะได้ซึมเข้าในตัว เนื้อปลาได้ง่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำ จานนะเตรียมจานนะจะเอาปลาทับทิมไปนึ่งนะครับ ผมจะวางตะไคร้นะใส่จานนะฮะ เพิ่มความหอมนะครับ วางปลาทับทิมลงไปนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ กระเทียมนะทุบแล้วก็เอาใส่ในท้องปลานะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ผมจะราดด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เสร็จแล้วจะนำไปนึ่งนะ เสร็จแล้วก็จะนำปลาลงไปนึ่งนะครับ ครับเพื่อความสวยงามนะครับใส่แครอทลงไปนะครับ ในระหว่างการนึ่งนะครับ ผมก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับไว้ราดตัวปลานะครับ ก็มีพริกชี้ฟ้าแดงกับกระเทียมนะครับ ถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีไปก็ได้นะครับพอดีวันนี้รากผักชีไม่มีนะครับ ผมจะใส่กระเทียมดองไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ ประมาณ2ช้อนนะครับ น้ำมะนาวนะครับ จะทำรสเปรี้ยวนำนะครับก็มะนาวสัก2ลูกนะครับ น้ำปลานะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปปั่นนะครับ ได้เลยครับ ครับเสร็จแล้วครับเอาไว้ราดตัวปลานะครับ ตอนที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับ ว้าว ปลาของเราก็สุกแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมซอยนะครับ เป็นแว่นๆนะฮะ ตามด้วย น้ำราดตัวปลานะครับ ตามด้วยผักนะครับ ปิดฝาสัก1 นาทีนะครับให้ผักยุบก่อนนะ ครับวันนี้ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อปลาขาวจั๊วะเลยนะ เดี๋ยวชิมดูน้ำก่อน รสชาติกำลังได้เลยครับเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลยครับ สุดยอดเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับทำไม่ยากครับ ถ้าเรามีตัวปลาอย่างนี้เราใส่ตัวปลาอย่างนี้ก็ได้นะฮะใส่ถ่านนะครับ คือมันจะร้อนนะทานได้ตลอดนะฮะ จะร้อนเรื่อยๆนะครับ อากาศเย็นๆเรานั่งทานมันจะได้บรรยากาศมากนะ เมนู ปลานึ่งมะนาวนะครับ เราจะใช้ปลานิลก็ได้นะปลานิล ปลาทับทิมหรือว่าปลาหมึกนะครับปลาหมึกไข่ก็ได้นะครับ แล้วก็ปลากระพงขาวนะครับได้ ทำเมนู นึ่งมะนาวนะครับทำง่ายครับ รสชาติจะเปรี้ยวจะเผ็ดจะหวานก็เราก็ไปปรับสูตรเอานะครับ บางคนชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวนะครับ ถ้าชอบเพื่อนๆนะถ้าชอบนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ก็จะนั่งทานไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงหัวค่ำยุงเยอะนิดนึงนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ไฟ